สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับรับสู่ช่องนาทีขยี้ข่าวนะครับ วันนี้สิครับนาทีขยี้ข่าวนะครับมีข่าวใหญ่นะครับข่าวด่วนประจำสัปดาห์นะครับจะมาขยี้ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกัน ล่าสุดนะครับมียูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ ถูกเตะยังหมานะครับ ออกลงไปฟุบนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาก็ถูกเตะยังหมาสิครับเหมือนเป็นลูกขนุนที่เขาเตะนะครับ ไอเราก็นึกว่าจะมีฝีไม้ลายมือที่ดีครับ นะครับ ถูกนะครับถูกเตะโอ้โหเห็นสภาพแล้วผมมาสงสารนะสินะ ลงไปให้เขาเตะใครสิครับยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ ช่องไหนไม่รู้นะครับไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับนะครับอยากจะหัวเราะนะครับสิครับเมื่อคืนนี้ผม <laughs> ไอ้กูก็นึกว่าจะเป็นมวยนะครับที่ไหนได้ลงไปเป็นกระสอบทรายเพื่อที่จะหาแสงหาคอนเทนต์ ถูกเตะยังหมาสิครับโอ้ยนะครับเห็นสภาพแล้วก็นะ น่าสงสารหรือน่าอะไรดีสิครับไม่รู้ว่าจะน่าสงสารหรือว่าน่าอะไรดี โดนนะครับกระหน่ำโซลาร์เซลล์นะครับนะบับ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  นะครับสี่ท่านนะครับนี่ต้องให้มันโดนสั่งสอนอย่างนี้บ้างนะครับ นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะเดินได้หรือเปล่าหรือขาจะเป๋นะครับนะ ถูกเตะล้มกลางอากาศสิครับนะครับเห็นสภาพแล้วนะครับยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ ฝั่งหนูนะครับ นะครับโถเอ้ยกูเห็นสภาพแล้วแม่งน่าสงสาร นะครับเราก็นึกว่าจะมีฝีไม้ลายมือ เราก็คิดว่าคงจะ นะครับโดนเตะยังกับหมาเลย นะครับแล้วก็แถมยังออกมาโอ้ยโชว์ skill นะครับนะคำพูดคำจานะครับ ผมเห็นแล้วผมก็นะครับนะนั่งหัวเราะกากนะพี่ครับ นะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะพี่ครับนะยูทูบเบอร์ช่องดังนะพี่ครับ โอ้โหถูกหวดนะครับนะถูกหวดแบบบักถูกต่อยบักเตะบัก มันน่าจะโดนหนักกว่านี้สิครับนะ แล้วก็ไปยอมแพ้ครับเหนื่อยครับหอบแดกครับลิ้นจุกปากครับพี่ครับ สู้ไม่ได้ครับโอ้โหลิ้นจุกปากครับพี่ครับยอมยกยอมแพ้กลางอากาศ นะครับแพ้น็อกกลางอากาศครับ ไม่ไหวไอ้สิครับนะเจอกระทืบเข้าไปเจอเตะเข้าไป อันนี้มันยังน้อยไปนะครับมันน่าจะโดนมากกว่านี้นะพี่นะ ถ้าเป็นผมนี่มันเลยนะพี่ครับ นะแต่ก็โอ้โห จะใส่ไม่ยั้งเลยนะถ้าเป็นผมจะใส่ไม่ยั้งเลย นะครับถ้าเป็นผมนี่จะใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ นะครับ ก็ไปดูเอาครับยูทูบเบอร์คนไหนผมไม่ทราบนะพี่ครับถูกเตะยังหมาเลยนะครับ นะครับถูกเตะยังหมาเลย นะครับ ก็ฝากให้คิดนะครับอันนี้มันแค่คือน้ำจิ้มนะครับนะ คือแล้วก็ออกมา เห็นสารรูปแล้วแบบ นะ <laughs> นะครับเห็นสารรูปแล้วแบบ น่าสงสารนะ น่าสงสาร นะครับแต่ก็เอา ไม่มีทางไปแล้วไม่รู้จะไปเกาะแสงไหนแล้ว พูดถึงคดีดัง ก็ไม่มีใครดูแล้ว ต้องไปหาคอนเทนต์ฝั่งนู้นแล้ว นะ ไม่มีใครที่จะ มา ให้ค่าในคดีนี้ เลยต้องเปลี่ยนแนว นะครับเป็นแนวเป็นกระสอบทราย นะครับ เนี่ย <laughs> เปลี่ยนแนวเป็นกระสอบทรายให้เขาเตะแล้วสิครับไม่ใช่เปลี่ยนแนวเป็น <coughs> นักมวยนะ เห็นสารรูปแล้วน่าสงสารนะ ตัวเท่าลูกหมานะครับนะ ที่อาจไปชกข้ามรุ่น ไม่ดูฝีไม้ลายมือตัวเองนะ สิ ถูกเตะยังหมาครับ ถูกเตะพับเตะพับเตะพับเตะล้มเตะล้มตื่นมาลิ้นจุกปาก เหนื่อยครับ <laughs> นั่นเหนื่อยครับนะลิ้นจุกปากให้สิครับนะ เหนื่อยครับนะ ยอมแพ้กลางอากาศครับยอมแพ้นะครับ เมื่อนี้เขาต่อยประมาณ2 นาทีครึ่งนะครับนะยอมแพ้ นะครับเหนื่อย นะครับร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงเลยแต่อยากจะไปเพื่อคอนเทนต์ไปเพื่อให้คนรู้จัก ไปเพื่อกระแสนะครับนะไม่มีอะไรหรอกครับนะ เห็นสารรูปแล้วน่าสงสารนะสิครับนะยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นไม่รู้ใครนะครับ ยูทูบเบอร์ไม่รู้ใครตอนนี้ไม่รู้จะลุกได้หรือเปล่าระบมครับ ระบมแน่นอนครับโดนเตะขนาดนั้นไม่ระบมไม่รู้ไปครับ นะครับ โดนเตะแบบนั้นนะครับระบมแน่นอนนะครับผมบอกไว้เลยว่าต้องมีระบมนะครับ ถูกเตะตัดขาตัดขาตัดเตะแล้วก็ล่วงเตะแล้วก็ล่วงนะครับมัน มวยมันคนละเชิงมันคนละรุ่นมันคนละน้ำหนัก เสือกจะไปข้ามรุ่นโดนเป็นไงโดนเตะยังหมาเลยเมื่อคืนนี้ผมโอ้โหเห็นภาพแล้วแบบ FC ครับนะ คือมันต้องโดนหนักกว่านี้นะครับจริงๆแล้วมันต้องโดนหนักกว่านี้นะ ไม่ใช่ว่ามันโดนแค่นี้นะจริงๆมันน่าโดนหนักกว่านี้นะ FC นะครับ แต่มันยอมซะก่อนถ้ามันไม่ยอมนะครับโอ้โหเขาเอาจริงแล้วนะเขาเตะจริงแล้วนะปับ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 เขาเอาจริงแล้วนะ ครับ แต่มันยอมไง นะครับแต่มันยอม เสียชื่อหมดโอ้โห เสียชื่อสำนักหมดนะสินะ ครับ ออกมามาเท่เลยนะเดินออกมาโอ้ย เดินออกมามาเท่มาจังหมา ตอนกลับมาจังหมาเลยเสีย โอ้มาเท่น่าดูนะ นะครับส่งมาได้ส่งมาได้ นะส่งมาได้กระโดดเหย่งๆก็ดีครับ เฮ้ยเห็นลูกหมากระโดดปะกระโดดเหย่งๆก็ดีก็เห็นปะนะครับ มันไม่ได้อะไรมันตลกไอ้สี่ครับ มันตลกไม่เป็นมวยแล้วไปแบบนั่นนะครับนะ ไปยุ่งกับคนที่เขาเป็นมวยมันก็ต้องโดนอย่างนั้นแหละนะครับนะ ห้าวข้ามรุ่น นะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ จะมาลุกได้หรือยังนั่งไลฟ์สดได้ครับแต่เดินขากระเพกอ่ะ ในจริงมึงเดินผ่านคลิปดูหน่อย นะมึงเดินผ่านไลฟ์สดหน่อยแต่ตอนนี้มันยังเดินไม่ได้หรอกพรุ่งนี้มันช่วงเย็นอาจจะขาย ช่วงเช้านี่มาระบมอ่ะ โหโดนเตะขนาดนั้นนะครับนะ เผลอไข้ขึ้นกินยาพารา3 เม็ดนะครับ เผลอๆอ่ะ เชื่อผมดิ นะ FC ก็นะครับนะคนมันห้าวนะครับ ก็ต้องให้มันเจอเสียบ้างนะเมื่ออยากห้าว ก็สมควรให้มันเจอนะครับให้มันโดนเสียบ้าง นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่ครับนะฝากด้วยนะครับนะผลิตภัณฑ์นะครับโปรโมชั่นนะครับนะกาแฟ3กล่อง100 3กล่อง900โกโก้3กล่อง900นะครับเพื่อ นำค่าคอมมิชชั่นไปให้น้องๆเลี้ยงอาหารนะครับที่เด็กกำพร้าจังหวัดเมืองกาญจนบุรี ก็ฝากทุกท่านด้วยคลิปนี้ก็ขำๆครับไม่มีเรื่องหมายครับสั่งเข้าไปครับสั่งเข้าไปเลยครับที่ Line @TP Skin Official นะครับ สามารถสั่งสินค้าไปเลยนะครับนะ ก็ท่านใดที่อยากสนใจนะครับก็สั่งเข้าไปได้ที่ Line @TP Skin Official เพื่อจะได้นำค่าคอมมิชชั่น ไปให้น้องๆรับประทานอาหารอร่อยๆแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆเด็กกำพร้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ฝากทุกท่านสั่งเข้าไปเลยนะครับ ก็ขอไลฟ์นี้คงคลิปนี้คงขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ